กลับไม่ปล่อยว่อนหาย้อนสี่นางเอกตัวท็อปมีข่าวฉาวทำอะไรไม่ได้หากย้อนกลับไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยดาราสาวสุดสตรองแห่งวงการบันเทิงไทยที่ไม่ว่าจะเจอกระแสดราม่าแค่ไหนก็คงกระพันนารีจนขอยกให้เป็นชะนีตัวแม่ฆ่าไม่ตายแห่งปี สองพันสิบหก ปลดปล่อยพลังแบ๊วใส่ทุกกระแสข่าวจัดว่าเป็นตัวแม่ฆ่าไม่ตาย number one ของวงการบันเทิงเลยทีเดียวผ่านร้อนผ่านหนาวกับกระแสข่าวมานับไม่ถ้วนแต่ก็ทำอะไรนางเอกสาวเจนนี่ไม่ได้โดยเฉพาะกระแสดราม่าที่ถมเข้ามาในช่วงหลายปีหลังๆของสาวเจนนี่ที่ถือว่ารุนแรงมากในชีวิตของนักแสดงที่จัดอยู่ในหมวดหมู่นางเอกไม่ว่าจะเป็นข่าวมือที่สามการจดทะเบียนสมรสและการหย่าร้างนางเอกสาวก็ฟื้นคืนชีพกลับมาทวงบัลลังก์และพื้นที่ในวงการได้ตลอดสำหรับข่าวดราม่าทางธุรกิจที่ฟาดฟันกับคุณแม่บุ๋มปนัดดาในปีนี้นางเอกสาวพลังแบ๊วก็ผ่านมาได้แบบสวยๆต่อให้โซเชียลจะคีย์บอร์ดลั่นสาดน้ำลายกันแค่ไหนหรือถูกสังคมจับผิดไม่จบไม่สิ้นแต่ณจุดจุดนี้ข่าวฉาวอะไรก็ขวางทางแรงทางดังของแม่มิได้หรอกค่ะคุณขาสอง หากถามว่าคุณแม่พลอย เฌอมาลย์สตรองแค่ไหนคงตอบได้ว่าสตรองประหนึ่งแมวเก้าชีวิตใครจะลอยตัวเหนือดราม่าใช้วิชานิ่งสงบปล่อยให้สงครามจบเองก็ใช้ไปแต่สำหรับตัวแม่สไตล์พลอย เฌอมาลย์ขอบอกว่าค่ามาค่ากลับไม่โกงแน่นอนล่าสุดที่เพิ่งปล่อยวลีแซบแทบแทบไม่ทันหลังมีเกรียนคีย์บอร์ดมาแสดงความเห็นว่าในอินสตาแกรมคุณแม่ก็ตบปากสั่งสอนไปเบาๆทำเอาตายอย่างสงบจบชีวิตโซเชียลกันไปเลยค่ะอาอาแต่ว่าคนจริงไม่ใช่ว่าเจ็บไม่เป็นนะคะคุณขาดังนั้นทุกกระแสข่าวดราม่าที่ผ่านมาในชีวิตของสาวพลอยไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่เจ็บหน่อยอะไรหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกอะค่ะคุณขาสองเบอร์นี้เพราะคุณแม่เป็นแมวเก้าชีวิต สาม ฆ่าใครอะไรยังไงงง ใหม่ – ดาวิกา โฮร์เน่ฝ่าทุกดราม่าด้วยการน้องใหม่ก็เพิ่งได้ยินจากพี่ๆเรื่องนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่อะค่ะบางคนอาจจะบอกว่าสาวใหม่เคยระเบิดปังเปรี้ยงเหมือนดอกไม้ไฟที่ใครๆก็คิดว่าจะมาแทนที่ตัวแม่ทั้งหลายแต่หลังจากเกิดดราม่าสารพัดความนิยมในโซเชียลหล่นหวบลงไปเพราะจากที่เคยขยับตัวนิดออกงานอีเวนต์หน่อยก็สร้างเสียงฮือฮาเรียกเรตติ้งให้คนกดไลค์กดแชร์แทบมือระวิงแต่พอเจอพิษข่าวดราม่าแย่งงานรุ่นพี่ที่เคยนับถือมาก่อนก็เหมือนไปตอกฝาโลงเรื่องดราม่าในอดีตที่เคยมีขึ้นโรงขึ้นศาลกับผู้จัดการมือทองคนที่คุณก็รู้ว่าใครส่งผลให้แฟนๆลดความศรัทธาในตัวสาวใหม่บางคนก็หันไปแอนตี้เสียอีกพอจะขยับไปมีงานด้านแฟชั่นที่ต่างประเทศบ้างอะไรบ้างก็โดนกระแสโจมตีว่า วันละบีแฟชั่นนิสต้าใส่แล้วลูกเล็กเด็กแดงถามปาปานั่นอะไรอ่ะ ไปจนถึงเจอพิษดีไซเนอร์ไทย รวมถึงบอยคอตเพราะไม่ให้เครดิต ล่าสุดก็ยังมีข่าวดราม่ามาให้เช้าเป็นมื้ออาหารว่างเสิร์ฟรัวๆจนท้องอิ่ม ก็เรื่องความเยอะสิ่งจิงเกอร์เบลในการทำงาน แต่จะอีกกี่ข่าวฉาวข่าวดราม่ามันก็ไม่ส่งผลกระทบให้นางเอกสาวพันล้าน เพราะนอกจากงานพรีเซนเตอร์จะแน่น ยังมีทั้งหนังเรื่องล่าสุด และละครให้ติดตามอีกเพียบในปีหน้า หูยนี่แหละตัวแม่ฆ่าไม่ตายแห่งปี สองพันสิบหก วันละบีแฟชั่นนิสต้าแล้วง่าย สวยก็แล้วกันใหม่ไม่ได้กล่าว สี่ หากถามว่าช้างตัวอยู่ไหน ตอบได้เลยว่าไม่รู้ แต่ถ้าถามหากระเป๋ามินอยู่ไหน ตอบได้คำเดียว ถามใจเธอดู เรียกว่าเป็นนางเอกสาวสุดสตรองที่ต้องจัดให้มาเป็นหนึ่งในท็อป ห้า ตัวแม่ฆ่าไม่ตายแห่งปีจริงๆค่ะคุณคะ เพราะกระแสข่าวฉาวที่มินพิชยาเจอไม่ใช่เรื่องไก่กาอาราเล่ที่คนลืมง่าย แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมือง เป็นเรื่องที่คนไม่ยอมจบง่ายๆ ดังนั้นภาพลักษณ์นางเอกสวยหวานสดใสและติดดินขวัญใจแฟนละครช่องหลากสีจึงถูกลบไปอย่างสิ้นเชิง ยิ่งลอยตัวเหนือดราม่าด้วยกระแสสะบัดบ๊อบสายประกาศความเป็นตัวแม่ไม่แคร์เวอร์ ก็ยิ่งมีคนแอนตี้มากขึ้นทว่าฉาวแค่ไหนก็ทำอะไรสาวมินไม่ได้จริงๆ เพราะงานพรีเซนเตอร์ก็ยังวิ่งเข้ามาไม่ขาดมือ งานละครก็คิวยาว จัดว่าไม่มีผลกระทบใดๆกับชีวิตสุดหรูสวยเปรี้ยวเลี้ยวผิดซอยของนางเอกสาวผู้นี้ค่ะ